สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ชวนชมรถสวยตัวพิเศษคัดพิเศษนะครับสำหรับตัวนี้จะหายากมากๆนะครับใน CR-V นะครับ คันนี้ปี สองพัน นะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ตัวพิเศษนะครับ ลองมาชมลองเช็คดูได้ครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ คันนี้ใช้น้อยมากครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร ตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ และตัวนี้เป็นเบาะ เจ็ด ที่นั่งมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งจะหายากมากนะครับสำหรับตัว CR-V เจ็ด ที่นั่งนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ ว่าจะสวยถูกใจสมาชิกสำหรับใครที่กำลังเล็งหาใช้งานนะครับ คันนี้น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักเลยครับ เช็คและชมตรวจสอบดูได้ครับ หาไว้ใช้งานลองไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวบางแคนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหาทรงนี้และ CR-V ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจะ ทำให้สมาชิก อยากไปดูรถนั่นแหละครับสำหรับคนที่หานะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยครับ สีเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ภายในสวยสะอาด เรียกว่าใช้งานมาน้อยเจ้าของดูแลมาดีครับ และเป็นตัวพิเศษออกมาจากโรงงานนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชอบจริงเน้นโทรเจรจาไปตรวจสอบสภาพนะครับ นี่ครับ จะมีแบบนี้ครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปของ CR-V จะไม่มีนะครับ จะไม่มีแถวที่สามมาให้นะครับ คันนี้ก็จะพับแล้วก็วางของได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ สวยนะครับสำหรับใครที่หารถครอบครัวนะครับ ตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งของแท้สำหรับ CR-V นะครับ ซึ่งโดยปกติเขาจะไปทำเพิ่มกันเองนะครับ แต่อันนี้นี่มีมาจากโรงงานเลยครับ กว้างขวางนั่งสบายหาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมไปดูรถนะครับ หนึ่งท่านได้สภาพแน่นอนนะครับ ตัวนี้ใช้น้อยเจ้าของดูแลดีดูแลถึง Book service อยู่ครบ Center Lock Airbag เอ บี เอส แล้วก็กุญแจรีโมทครบครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดเลยครับ นี่นะครับก็ลองชมดูก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหา CR-V นะครับ ราคาจะเกินเกินจากที่ผมเคยนำเสนอขึ้นไปหน่อย แต่ต้องบอกว่าเขาวิ่งแสนเดียวครับ ตั้งแต่ปี สองพัน ก็ถือว่าดูแลมาดีสภาพสมบูรณ์งามๆครับ ใครจะซื้อตัวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจครับ หาดูหาชมยากครับตัวเนี้ยไม่ค่อยจะได้เจอครับ มีก็มีอาจจะไม่ได้ถึงไมล์หนึ่งแสนหนึ่งนะครับ แต่คันนี้เขาไมล์น้อยมากๆครับ ใครชอบนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ได้รถครอบครัวทรงไม่ตกยุค อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แพงนะครับ ท่านเข้าไปศึกษาดูก่อนได้เลยครับ ใน CR-V ขับในแฟนเพจนะครับ แนะนำเข้าไปที่แฟนเพจนะครับ จะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุง อะไหล่ที่ไหนมีและเทคนิคการใช้งานต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าคนที่นั่นเขามีประสบการณ์ แล้วมารวมตัวกันอยู่ในแฟนเพจนะครับ ดูห้องเครื่องซะก่อนนะครับ เนียนงามได้ขนาดไหนนะครับ ต้องไปดูตัวจริงแล้วครับ ท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ชี้เป้านะครับ หาไว้ใช้งานในราคา สองแสน นี่แหละครับ ตีไปก็เจรจาต่อรอง คุ้มหรือไม่กับสภาพรถโดยรวมกับความอเนกประสงค์กับพื้นที่กับการนำไปใช้งานนะครับ คันนี้ขับสี่นะครับ เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ เป็นสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ วิ่งน้อยมาก ต้องลากเสียงยาวๆครับ ตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ นี่นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ เป็นเจนที่สองนะครับ เรียกว่าถ้าใครกำลังหา CR-V ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ เหมาะสมกับสมาชิกที่ชอบและเข้าใจนะครับ ราคาใครไหวจัดได้จัดเลยครับ คันนี้สวยจริง